เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมตามเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม BATTLETALE นะครับ ผมจะมาสอนเสกGASTERนะครับผม มาเริ่มกันเลย อย่างอย่างแรกเข้าไปที่ Option นะครับผม เลื่อนลงมาล่างสุด จะเห็นคำว่า Reset GASTER นะฮะ แต่ว่าทุกคนจะไม่มีนะฮะ คุณต้อง สู้กับทอเรียลกับแอสกอร์ก่อนนะครับผม ถึงคุณจะมี แล้วต้องสู้ชนะในโหมด Easy นะครับผม แล้วคุณก็จะได้คำว่า Reset GASTER แล้วกดไปเลยครับผม ทีนี้กด Play แล้วก็ กดนี่ฮะ มันจะขึ้นแบบนี้กดโอเคนะครับผม มันเด้งเราออกให้เรากดใหม่นะครับผม อ่ามาแล้วครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เริ่มเลย ผมจะไม่พูดอะไรเยอะนะครับเน้นหลบ GASTER เป็นตัวละครที่ใช้ภาษาวิงดิงนะครับผม หรือเรียกสั้นว่าภาษามือนั่นเอง คือ ไม่รู้จริงหรือเปล่า คนเขาบอกว่าเป็นพ่อของแซนกับพาไปรัส ตอนนี้นะผมก็ สู้ไปเรื่อยๆเนาะ เอาต่อยอะต่อยเหรอต่อยเหรอต่อยเหรอ หลบได้สบายสบายชิวๆอะครับ อืม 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 สวน นิ่ง นิ่ง สวน นิ่ง สวน สวน นิ่ง สวน โอ้ยยากมากนะท่านผู้ชม เห็นผมหลบได้นี่โคตรยาก เหลือเลือดอยู่แค่หกสิบแล้วนะครับเนี่ย เติมเลือดสักหน่อย นี่นะผม คือผมเกลียดนี้มากเพราะมันหลบยาก บางครั้งก็ไม่มีที่หลบเลย นี่นะครับผม โคตรโหด แล้วก็ช่างมันเถอะท่านผู้ชม ถ้าคุณทำ GASTER เลือดเหลือครึ่งหลอดได้ คุณจะไม่ต้องกด reset นะผม อุ๊ย ตายแล้วครับ game over แล้วมันก็จะเด้งเราออกให้เราเข้าใหม่ แล้วคนที่สามารถทำให้ GASTER เลือดหมดได้จะได้ GASTER มาอยู่หน้านี้นะครับผม นี่ อันนี้เลย อุ๊ย จีวิวมา นี่ได้มาอยู่หน้านี้นะผม เอาแหละ สำหรับคลิปเพียงเอ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่ มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ